จริงเหรอ เอาไปขอหายใจแป๊บนึง หลายคนข้างหลังบอกว่ากรี๊ดทำบ้าอะไรกัน ชอบ คือจริงๆแล้ว อ้างคนข้างหลังไปกันแหละ แต่ด่าเอง เราเล่นรักมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าชาตินี้เกิดมาจะรักใครได้มากขนาดนี้แล้วอ่ะ คือวันไหนไม่เจอหน้านี่นอนไม่หลับอ่ะคือแบบ ไปซ้อมละคร เอาแล้วนะ เอาจริงๆเหรอ เมื่อไหร่จะกลับมาทีวะ เฮ้ยพูดเล่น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 นะ เฮ้ยผมขาดใครไม่ได้จริง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ เขาเรียกว่า คิดแล้วก็วัดกึ่งกันว่าเฮ้ยจะเชื่อเขาดีหรือว่าไม่เชื่อดีว่าอันไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นอันนี้กลับไปคิดเอาเองเลย อันนี้กลับไปคิดเอาเองเลยอันนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าไหนจริงไหน เอาละสนุกกันต่ออีกเพลงดีกว่าดนตรีมา แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเอียงคอ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว อยากบอกจังเลยโทรมาให้รีบโทรมา เบอร์โทรนี้จะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ โลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ใจคงขับอยู่ ว่าเธอรู้ซิวพอมีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้นี่คืออะไรโอ้เต้นมันมากใจและใจยังมีไว้ก่อนและดีนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่ายังไงทุกคน ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร สเต็ปคลาสสิกมาก9ชิ้น9เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร สุดท้ายแล้วว่าไง เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่ามาพร้อมๆกันเลย ท่านกำลังเข้าสู่บริการ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ขอบคุณมากครับผม ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะครับผมจากดีแดนนะฮะ